ทุกคนวันนี้จะพาไปดูโครงการศิวรมซิตี้นิคมพัฒนาจังหวัดระยองกัน เป็นทาวน์โฮมซีรีส์ใหม่ขนาด ยี่สิบสี่ ตารางวา สามารถจอดรถได้ถึง สอง คันด้วยกันนะคะ ด้านในวันนี้เราจะพาไปดูเป็นบ้านตัวอย่างที่เขาเนรมิตออกมาเป็นแบบนี้เลย สวยงามมากๆ แล้วก็สำหรับภายในตัวบ้านนะคะ ตรงนี้ตรงกลางบ้านเราจะทำเป็นโต๊ะทานข้าวนั่งได้ถึง สี่ ที่นั่ง ด้านในเป็นห้องครัว ถ้าหากว่าใครอยากจะทำเป็นครัวไทยก็สามารถต่อเติมไปทางด้านหลังก็ได้ โครงการเขามีทั้งปั๊มน้ำแล้วก็แท้งน้ำไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับที่เห็นทั้งหมดนี้ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทถูกมากนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ สามพันสามร้อย บาท เขาบอกว่าผ่อนถูกกว่าเช่าอีกนะ และก็ในตัวบ้านนะคะจะมีทั้งหมด สอง ห้องด้วยกัน แล้วก็อีกหนึ่งห้องน้ำ ตรงนี้ก็คือห้องนอนห้องใหญ่ที่ใหญ่มากๆ วางเฟอร์นิเจอร์ได้ครบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตู้จะเป็นเตียงนะคะ หรือว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้ แล้วก็อีกหนึ่งห้องนะคะ ที่จะทำเป็นห้องนอนก็ได้เหมือนกัน แต่จะเป็นห้องนอนไซส์เล็กลงมาอีกนิดนึง ซึ่งจริงๆแล้วแทบไม่เล็กเลย เพราะมันก็ใหญ่มากเหมือนกัน ใครมีลูกมีหลานแนะนำห้องนี้ แต่ถ้าใครไม่มีอยู่ตัวคนเดียวรู้ตัวว่าโสด แนะนำให้ทำเป็นห้องพัก และนี่ก็คือห้องน้ำนะคะ ที่มีให้หมดครบครันจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าชักโครกนะคะ หรือจะเป็นฝักบัว เขามีเตรียมไว้ให้หมดทุกอย่างแล้วสำหรับที่นี่เลยโครงการศิวรมซิตี้นิคมพัฒนาจังหวัดระยอง